วัสดีครับผมก็เจริญทรัพย์มหาเฮงนะครับ วันนี้ของเล่นมาใหม่ครับ ดูให้ดูหน้าดูตาก่อนนะครับ นี่นะครับ เนื้อสเก็นเหมือนลูกวัดดวงปกติทั่วไปนะครับ ฟังเสียงครับ หน้าตาก็ดีเสียงก็เพราะนะครับ ดูนะครับ มาดูงานดีกว่าครับผม ตัวนี้ วิธีการ คือปกติเนื้อสเก็นยังไม่ทำแต่ลูกค้าเรียกร้องครับ จัดให้ เขย่าให้สี่อยู่กันครับ นี่นะครับ ลูกค้าที่เอาไปถ้าเขย่าไม่เป็นนะ นี่คือวิธีการเขย่าให้สี่อยู่นะครับ หมายความว่าให้ลูกมันเนี้ย ดิ้นๆมีเสียงแต่ว่าสี่ยังอยู่ เป็นการเทสน้ำหนักมือนะครับสำหรับวิธีการเขย่าสั่งตองนะ ปกติไม่ได้แนะนำนะ อันนี้คือสอนเลยนะครับ ลูกค้าจะเอาไปได้เขย่าใช้งานได้นะครับ แล้วก็วิธีการดูนะครับ หน้าเอี่ยว หันอย่างเงี้ยก็คือเอี่ยวนี่นะครับหันนี้เอี่ยวขึ้น หันนี้2ขึ้น หันนี้6ขึ้น หันนี้5ขึ้นนะครับ นี่นะครับ เราใช้วิธีการหมุนฝานะครับ หมุนฝา บางคนก็เรียกว่าตัวเนี้ยคือ ภาษาแบบว่าเคล็ดวิชาเซียนก็เรียกฝาสี่ทิศนะครับ หรือว่าสั่งตองนะครับ นี่นะครับ มาดูงานกันครับ จะขึ้นคู่บ้างหรือขึ้นตองบ้างนะครับ แล้วแต่น้ำหนักมือนะครับ ตองเอี่ยวครับ ตอง2ครับ ถ้าบางท่านเขย่าไม่เป็นนี่ก็อาจจะออกคู่บ้างหรือออกเม็ดเดียวบ้างนะครับ ต้องฝึกหน่อยครับ คู่6ครับ อันนี้หันมาด้าน5นะครับ นี่นะครับ5เม็ดเดียวเพราะอะไร เพราะผมเขย่าแรงครับ วิธีการเขย่าแรงคือวิธีการเขาเรียกว่าสลัดลูกนะครับ สลัดลูกตัวนี้ก็คือ สมมติว่าอย่างเงี้ย ปกติหน้านี้นะครับ ที่เราเขย่าออกเอี่ยวนะ เราเหมือนเขาจะจับทางเราได้หรือว่า เอ๊ะ เริ่มไม่สนุกละ ตองบ่อยๆ เขย่าแรงๆครับ แรงสลับเบา นี่นะครับ มันก็จะออกเป็นวัดดวงนะครับ หรือเขย่าหน้าลายก็ได้ นี่นะครับ อันนี้คือ ออกตองด้าน6นะครับ แต่ถ้าจะให้แนะนำถ้าเกิดสำหรับคนที่ไม่เคยเล่นหรืออะไรแนะนำให้เล่นหน้า4ดีกว่านะครับ สมมติว่า ปุ๊บ คู่เอี่ยว สลัดลูกเขย่าเพิ่มความแรงครับ นี่นะครับ ก็จะเป็นหน้าอื่นที่ไม่ใช่หน้าเอี่ยว คือวิธีการสลัดลูกออกจาก วงจรสั่งตองนะครับ นี่นะครับ เล่นได้4หน้าครับ คู่เอี่ยว นี่นะครับ คู่เอี่ยว คู่2นะครับ แล้วแต่เลยครับอยากได้คู่อยากได้ตอง ข้อควรระวังก็คือ เนี่ยนะครับคู่6ก็คือสั่งคู่ก็ได้สั่งตองก็ได้ข้อควรระวังก็คืออย่าให้เขาใช้ตัวอันนี้บอกตรงๆว่าอย่าให้ใช้ตัวแม่เหล็กมา ดูดที่ลูกที่ฝานะครับอันนี้คือข้อควรระวังนอกนั้นทุกอย่าง ปกติทุกอย่างนะครับตัวนี้สัญลักษณ์ไปแกะออกเอา ปกติฝาวัดดวงลูกวัดดวง เนียนมากไม่มีปัญหานะครับ สนใจสั่งมาได้เลยตอนนี้ฝาสั่งตองเนื้อสเก็นก็คือตอนนี้จะบอกว่า ทำจำกัดอยู่นะครับเฉพาะลูกค้าสั่งก็ตอนนี้ทำชุดต่อชุดนะครับ ก็สนใจไงก็ทักเข้ามาได้นะครับ เหมือนเดิมครับ เบอร์เดียวเท่านั้น 098-984-1961 ID Line ครับไปช่องค้นหาเพื่อนใส่ตัว @a @ เนี่ยครับ @JHT8808G เจริญทรัพย์มหาเฮงมีทั้งโอนเงินและปลายทางนะครับสวัสดีครับ